せーの。
อ่า move and stop คืออะไร
ไปแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็ไปไง
เฮ้ยไอ้นี่เหรอเหมือนไอ้นั่นเหรออ่า แดงเหรอเรียนอะไรกินไรเหรอ
มันต้องเบาๆเลยทีละคนเลยทีละคน
เทีละคนยิงพี่มาถึงตายทีละคน <laughs> มันตื้นมันตื้น จะตื้นแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ ไอ้ <laughs> เดี๋ยวพี่พี่ขึ้นพี่สิ <laughs> ติด ไอ้ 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 เขาผมว่าอะไรวะทำไมมันเล่นแต่ผมอ่ะ ผมเคลื่อนที่มันเอาเลยนะมันของพี่มัน
เบสเท้า เบสเท้าดังอ่ะ
ผมค่อยๆแล้วนะ อะไรอ่ะ ฉี่เหรอเหยียบได้เปล่าอ่ะ อ่ะ
เบส
มันคืออะไร
สีแดงห้ามขยับไงน้อง อ้าว
เอ้าสีแดงห้ามขยับไงพี่
speedrun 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 จุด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 
ผมขยับขยับแล้วมันเด้งเองอ่ะ
ไปไปจนตัวเด้งอ่ะ จุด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 
แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
ไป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 
โอ้โหแล้วอย่างไกล พี่ถ้าเราโดนตรงนี้คือตายเลย
จุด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  โอ้ออกแรงไปดิเบสหนักแล้วเนี่ย
เอาไปแล้ว
เบสแม่งแรงน้อยใช่ไหมเลย
ผมได้ปล่อย ได้เลย พี่ <laughs>
ดูดิมันทิ้งผมไปเลยครับคนคนนี้
ไม่รู้ไม่รู้ เราไม่รู้ อืมเอะ
อะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ปัน
เอ้ย
คืออะไรอ่ะหรือให้มันวิ่งหนีเหรอ
หรือมันต้อง ต้องไปเร็วกว่านี้ป่ะ อ๋อมันต้องมองมันต้องมอง หันมามองหันมามองเออ
เอา เอา
จ้องไว้จ้องไว้จ้องไว้
จ้องอยู่เอ้า เอ๊ะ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 
ไปไปไปขวาเร็ว
เอ้ามันมองไม่เห็น
ๆอ๋อต้องให้ผีตามมาด้วยเพชร
ก็ผมบอกเลยผมลองทำอะไรอยู่เมื่อกี้แล้วมันฉากมันเลื่อน เร็วมาเร็ว เอ๊ะ <laughs> อัน พี่ผมจะโดนสลามกินแล้วพี่ลงหัวก่อนพี่ เอ๊ะอะ เร็วพี่มา
เอ้า
เอ้า ตายแล้ว โดนเกม โอ้โห
<laughs> เพชร
ใจซะเหลือเกิน ลืม เอ้า นะพี่ไปก่อนนะ ไป แน่แน่ เดี๋ยวไปขวา
มาเร็ว
ไปขวาเลย เอ้า พี่บอกมาเร็วๆพอผมเดินพี่ก็หัน เอ้ย อันนี้เอ๊ะ
ๆไปไป
อืม <laughs> ดีมากเลย มันใช่ใกล้ซะเหลือเกิน โดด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  ไปไปไป อีกนิดนึง เอ้า
ติดติดหัวติดขา
เอ อ้าว
อ้าว
ไปเลยพี่ ผมจ้องหน้ามันอยู่ เอาตัวเถอะผี
เบส
อะ
หาวันโดนไม่ได้ดอก
มันโดดไม่ได้หรอ
หาวันโดนไม่ได้
โดดไม่ได้หรอ
หาวันโดนไม่ได้เลย เอ๊ะ
แย่นะ
เอ๊ะ เบส
<laughs> อะไร ไปเลยพี่
เบส
ไกลขนาดนี้พอไหม
<laughs> มามา
<laughs> เออ เอ๊ะโอ้ท่อมาริโอ พี่
เบสไปเร็ว
พี่ทางไหนดี
ไปเร็วเบสไป
เออพี่พาไป
เฮ้ย
อันนี้ ผีมาผีมาผีมา เฮ้ย
เกือบไปแล้วกู
อ่านให้หน่อย ผมว่าน่าจะต้องมีขึ้นขบวนด้วย เอ้ยเอ้ยอ๋อผีเก็บกุญแจ พี่ลงไปข้างล่างอ่ะเดี๋ยวมา ให้ ไอ้ไอ้ พี่หันมาดูพี่ <laughs>
<laughs>
หันมาดูก่อน หนึ่งสองสาม เกือบ
ทิ้งไปเลยคนคนนี้
โอ้เลือดเย็นมากเมื่อกี้ เลือดเย็นมาก
ไม่มีประโยชน์แล้วทิ้งเลย
โหดร้ายมาก อะไรอ่ะเอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ หลอดเคลื่อนที่เหรอแบบว่าเคลื่อนที่ได้แค่ไหนเหรอ พอยูยูยู คือถ้าหลอดหมดก็คือตายเหรอ ว่าจะไหน
พี่ไม่รู้ เว้ย
โอ้ <laughs>
ไปไหนอ่ะ
มันมันมันไกลมาก <chuckles>
ไปไหนอ่ะ
อ่ะผมว่าเราต้องเคลื่อนที่พร้อมกันว่ะพี่
เคลื่อนที่พร้อมกันมันเร็วกว่านะ
หนึ่งสองสามเร็ว อ๋อ ไปเลย
ไป เอาเบสไปโดนหางมัน
เอ้าโดดไปขึ้น อ่าน้อยๆ เอ้า นี่แบบนี้ไง <chuckles>
มันโดดไม่ได้
อ้าว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว พี่ไม่เหลือให้ผมเลย <laughs> รอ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  เอ้า ผมว่ามันมาทีละคนแล้วล่ะ
เบ
เอ้า
ส
สุดพอดี
รอรอรออย่าเพิ่งวิ่งดิรอรอ อย่าเพิ่งวิ่งอ่ะเบสอย่าเข้าอย่าเข้าไปไปอย่าง
เมื่อกี้ผมยืนรอแล้ว
ไม่คืออย่าเพิ่งวิ่งเนี่ยตอนนี้อย่าเพิ่งวิ่งให้มันกระโดดเข้าเออเข้ามาใกล้ๆแล้วค่อยไป
พี่
หยุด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  เอาไป
ไอพี่เดินมาก่อน
รอรอมาหันมา
อันเนี้ยของจริง ผมว่าต้องไปใกล้ๆก่อน เดี๋ยวมา เบาเบาเบา <chuckles> เบาได้เบา วัยรุ่นหอบหืดทั้งหลาย อันนี้ อันนี้ เข้า เอ ก็ไม่ยากนี่นา
ไม่ทำไมเราถึงต้องได้หลายตา ทำไมถึงต้องได้หลายรอบ
คอนเทนต์พี่คอนเทนต์
อ๋อโอเคโอเคโอเค
คอนเทนต์จริง
ありがとうございます。お兄ちゃん。ありがとうございます。お兄ちゃん。